มาแล้วมาแล้วค่ะคุณผู้ชมทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป เจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official วันนี้ดาราเดลี่มีศิลปินแถวหน้าของเมืองไทยบุกมาถึงที่ นั่นก็คือพี่โก้มิสเตอร์แซกแมน พร้อมด้วยดร.สุรชัย ประธานคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยพะเยา ซึ่งทั้งคู่ได้มาเล่าถึงคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดในปีนี้ ที่กำลังจะเกิดขึ้นปลายเดือนมิถุนายน อย่างคอนเสิร์ต พี่ร้องเพื่อน้องได้เรียน ที่รวบรวมศิลปินไว้มากมาย อาทิก้องสหรัฐ เจนนิเฟอร์คิม โรสศิรินทิพย์ ป๊อตเมอร์เดิร์นด็อก และอีกมากมาย ว่าแต่คอนเสิร์ตครั้งนี้จะมีความพิเศษยังไง ไปฟังสัมภาษณ์สุด exclusive กันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมโก้มิสเตอร์แซกแมนครับท่านประธานครับสวัสดีครับ
ครับผมดร.สุรชัยจิตภักดีบดินทร์นะครับเป็นประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยพะเยาครับ
เล่าให้พี่น้องได้ฟังนะครับว่าวันที่ 29 มิถุนายนนี้เรากำลังจะมีคอนเสิร์ตเพลงเพราะที่สุด เพลงที่ไพเราะที่สุด บรรเลงโดยวงดนตรีที่ดีที่สุดนะครับนักร้องศิลปินระดับท็อปของประเทศไทยเดี๋ยวให้ท่านประธานเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของงานนี้ก่อนนะครับ
ครับเนื่องจาก ทางมหาวิทยาลัยพะเยาเราเนี่ยมันเป็นมหาวิทยาลัยทางเหนือนะครับเรามีนักศึกษาจำนวนมากที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับฐานะนะครับที่จะเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยก็เลยขาดแคลนทุนทรัพย์ทางมหาวิทยาลัย ก็จะมีทางคณะกรรมการส่งเสริมซึ่งจะเป็นผู้ที่สนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาก็ได้ตัดสินใจในการที่จะจัดงานคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดณเวลานี้นะครับและก็พวกเราก็จะได้ร่วมกันทำบุญที่ดีที่สุดด้วยเพราะเป็นการ
ครับผม
ทำการกุศลเพื่อการศึกษาสำหรับนักศึกษาที่ขาดแคลนจริงๆนะครับที่มหาวิทยาลัยพะเยาครับ
ได้เลยครับท่านประธานได้ชี้แจงถึงวัตถุประสงค์ไปเรียบร้อยแล้วพี่จะเล่าให้ฟังถึงเสียงในวันนั้นวันเสาร์ที่ 29 ตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไป 2 ชั่วโมงเต็มของคอนเสิร์ตนะครับจริงๆไม่อยากให้มา 6 โมงเย็นเพราะว่าตั้งแต่ 4 โมงเย็นแล้วนะครับท่านประธานครับพอก้าวเข้ามาใน venue ของคอนเสิร์ตก็คือที่สยามพิฆเนศนะครับโรงละครสยามพิฆเนศสยามสแควร์หลายๆท่านบอกว่าเฮ้ยไปม.พะเยาไปจังหวัดพะเยาเหรอไม่ใช่ไปที่สยามนี่เองนะแล้วก็ 4 โมงเย็นเราเหยียบเข้ามาที่สยามพิฆเนศเราจะได้ยินเสียงดนตรีต้อนรับจากกลุ่มน้องๆมินิคอนเสิร์ตหน้างานเลยจากม.พะเยานะครับแล้วก็ แน่นอนที่สุดก็มีการออกบูธต่างๆ กิจกรรมต่างๆของม.พะเยาที่ผ่านมาพันธมิตรของเราอยู่ที่นั่นทั้งหมดเลย มีแต่เพื่อนมีแต่คนรักๆกันนะครับ6โมงเย็นเราก้าวเข้าไปในประตูคอนเสิร์ต วงดนตรีที่จะได้เล่นในคอนเสิร์ตนี้นะครับ พี่ร้องเพื่อน้องได้เรียนเนี่ยชื่อคอนเสิร์ตนะคือวงออเคสตราที่ชื่อว่าดีตรนนะครับของอาจารย์ดรเป้นั่นเองนะครับ และแน่นอนที่สุดผมพี่โก้ก็จะ control อีกวงหนึ่งซึ่งจะเล่นผสานกันไป วงทาเคชิแบนด์และวงดนตรีออเคสตราดีตน 25 ชีวิต จะบรรเลงขับร้องบทเพลงของศิลปินระดับ top ของเมืองไทย อาทิ พี่ก้องสหรัฐครับ พี่เจนนิเฟอร์คิมครับ พี่ป๊อตธนชัยอุชิน น้องโรสสิรินทิพย์นะครับ คุณอาวินัยพันธุรักษ์ คุณอาธานินอินทรเทพ แผ่นเสียงทองคำ จะมา ร้องสดๆ แบบ original บทเพลงที่คัดสรรมาแล้วอย่างดีวงออเคสตรากับวงดนตรี combo ของเราจะเล่นด้วยกัน และนอกนั้นก็ยังมีน้องๆน้องๆจากเพลงเอกใช่ไหมครับ น้องหลินหลินนะครับ แล้วก็น้องเอิงเอยคนนี้ร้องเพลงเพราะมากจาก เหนือสุดของบ้านเรานะครับ แล้วก็น้องแนนนะครับ ทั้งหมดบนเวที 2 ชั่วโมงเต็มจะ รังสรรค์ด้วยบทเพลงที่ไพเราะที่สุด ด้วยระบบเสียงที่ดีที่สุด ที่นั่งที่ดีที่สุดฮอลล์คอนเสิร์ตที่ดีที่สุดนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาชมคอนเสิร์ตที่ชื่อว่า พี่ร้อง
ร้องเพื่อน้องได้เรียนครับ
พี่จะร้องเพื่อให้น้องๆได้เรียนนะครับ รายได้ทั้งหมดมอบให้กับ กองทุนพัฒนานิสิตของมหาวิทยาลัยพะเยา ให้น้องๆได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือ เต็มที่ทำประโยชน์คุณค่าให้กับสังคมต่อไปนะครับ จองบัตรง่ายมากครับท่านประธานครับ ทุกท่านครับที่ 7-Eleven นะครับ ไปทุกสาขาทั่วประเทศจะอยู่ตำบลอำเภอหมู่บ้านไหนมีเซเว่นเข้าไป เอาโปสเตอร์ให้ดูในมือถือก็ได้เอาให้ดูผมจะจองบัตรไปคอนเสิร์ตนี้ครับ รีบจองเพราะว่าบัตรค่อยๆ หมดลงทีละวันทีละวัน เยอะๆแล้วนะครับ เดี๋ยวกลัวจะน้องๆจะไม่ได้ดูนะ พี่ๆจะไม่ได้ดูนะครับ อยากให้ทุกท่านจองบัตรแล้วก็มาทำบุญได้ฟังคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดด้วยกันครับ
ก็ฝากนิดนึงนะครับ วันที่ 29 นี้นะครับ เวลานะครับ ที่จริงแล้วอยากให้ไปตั้งแต่ 4 โมงเย็น เพราะว่าจะมีน้องๆสาวเขา 4 คนนะครับ มาเล่นมินิคอนเสิร์ตให้ดู และอย่าลืมนะครับว่าหน้างานเราจะมี backdrop ที่สวยมาก backdrop สวยมาก มาถ่ายรูปกับน้องๆเขาขณะเดียวกัน เราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ว่ามหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ยมีทั้งหมดกี่คณะ จริงๆเรามีเกือบครบทุกคณะนะครับ ตั้งแต่คณะแพทยศาสตร์ลงมาเลย ฉะนั้นจะเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่มาก แต่ถึงแม้ว่าจะอยู่ภูทรนิดนึง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ จะเป็นมหาวิทยาลัยที่มีการพัฒนาที่ดีเยี่ยมครับสำหรับที่นั่น แล้วก็นักศึกษาที่เราตั้งใจที่จะสนับสนุนเขาก็เป็นนักศึกษาที่เราคัดเลือกแล้วว่าเขามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับฐานะทางเศรษฐกิจจริงๆ เราก็จะ มอบทุนให้เขากันนะครับ
ไม่มีอะไรมากอยากให้ไปเจอกันวันที่ 29 เลยวันเสาร์รถไม่ติดมากไปสบายมากเพราะนั่งรถไฟฟ้าไปได้นะ แล้วก็ ลงสยามเลย4 โมงเย็นเป็นต้นไปเราเจอกันที่สยามพิฆเนศนะครับไว้พบกันที่คอนเสิร์ตพี่ร้อง
เพื่อน้องได้เรียนครับ
จริงๆต้องให้เครดิตของท่านเอพี่เอเมื่อสักครู่นี้นะครับตอนนี้ไปประชุมอยู่กับ ท่านคณาจารย์ม.พะเยานะครับก็คือพี่เอเป็นนักดนตรี ผมเป็นนักดนตรีลูกชายเล่นดนตรีเราเจอกันก็แนะนำให้รู้จักกับท่านประธานซึ่งจริงๆเราเจอตัวท่านยากมากแต่งานนี้เราจะได้ร่วมใจกันนะฮะท่านประธานมอบหมายให้พี่โก้
ได้ร่วมใจกัน
ดูแล part คอนเสิร์ตให้พี่เอได้ประสานงานในทุกๆอย่างเราทำงานด้วยหัวจิตหัวใจเป็นคอนเสิร์ตแรกของม.พะเยานะครับแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่หาเงินให้กับเด็กๆจริงๆนะเราได้รับการสนับสนุนเยอะเลยใช่ไหมท่านประธาน
ก็อย่างนี้นะครับจริงๆแล้วงานนี้เนี่ย เรามีบริษัทที่ใจดีมากๆในกรุงเทพมหานครนะครับที่สนับสนุนงานเราโดยเฉพาะยิ่งบริษัท GPP International จำกัด บริษัทบางจากมหาชนตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยบริษัทตลาดสกาย ICT อีกเยอะมากครับที่มอบเงินให้กับทุนการศึกษาแก่เด็กโดยที่ไม่คิดหวังอะไรตอบแทนเลยต้องขอเรียนนิดนึงนะครับว่าต้องขอกราบขอบพระคุณในณโอกาสนี้ด้วยครับ
คืองานดีพี่ถึงอยากให้แบบน้องๆไปดูกันไปพวกเราจะตอบแทนทุกคนด้วยเสียงที่ดีที่สุดนะครับ เบอร์ใหญ่นะเบอร์ใหญ่บอกเลยว่าคอนเสิร์ตนี้เบอร์ใหญ่ทั้งนั้นพี่ก้องพี่คิมพี่ป๊อตน้องโรส อาวินัยคุณอาธานินเงี้ยเราไม่ได้ดูสดๆนะง่ายๆนะ ก็พอเล่าให้ฟังโทรไปก่อนพี่จะเป็นคนแรกที่โทรงานนี้นะครับพี่ งานการกุศลให้ทุกคนแบบเมื่อไหร่โก้เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่พี่ไปนะโอเคอยากลองอยากให้พี่ร้องเพลงอะไรทุกคนจะ พร้อมมาก ทุกคนพร้อมมากที่จะมาขับร้องงานเนี้ย มาเล่นดนตรีให้น้องๆได้ฟัง พี่ๆได้ฟังให้น้องได้เรียนนะครับพี่เริ่มซ้อมแล้วแล้วก็ตอนนี้กำลังเริ่มเขียนออเคสตรานะครับก็เราในฝ่าย production เองเนี่ยทำงานทุกวันเรียกว่าทุกวันอ่ะตี 3ตี 4ก็ยังคุยกันอยู่เฮ้ยเพลงอะไรตรงนี้เป็นยังไงคีย์อะไรปรับลดไหมนู่นนี่นั่น เราจะทำงานกันหนักๆเนี้ยไปจนถึงคอนเสิร์ตนะครับก็มั่นใจจริงๆว่าเสียงที่ออกมาในคอนเสิร์ตจะดีที่สุดดีจริงๆครับพี่ต้องไปอยู่แล้ว <laughs> พี่อยู่ตรงนั้นแหละทั้งคอนเสิร์ตอ่ะท่านประธานที่หน้างานมีข้าวโพดคั่ว <laughs> โดยบริษัท King IT นะน้องๆผมเอง พี่โก้จะไปคั่วข้าวโพดด้วยทำได้ทุกอย่างแหละไม่รู้แหละไปอยากให้ไปกันใช่ใช่พี่จะอยู่ตรงนั้นแหละไปเราไปพบกันนะครับใครๆที่รักศิลปินท่านไหนนะครับมากัน มาเจอพี่โก้ได้นะครับแล้วก็ มาทำบุญกันเนาะมาเจอกันอะแค่ให้ได้คลายคิดถึงนะครับ วงออเคสตราเนี่ยถ้าเรารู้จักวง V Trio 3 คนดร.เป้ น้องป่านน้องปุย นะครับ3คนที่เป็นวงเครื่องสาย international แต่เป็นคนไทยนะ คือน้องๆ3คนเนี่ยทำวงดนตรีที่ชื่อว่าดีตรน ดีตรนเป็น 25 คนที่เป็นออเคสตราเยาวชนที่เล่นดีเหลือเกินนะครับเพราะมั่นใจจริงๆว่าหัวหน้าวงเขาเก่งมากก็วงนี้ก็มาจากนี่แหละลูกชายพี่เอนี่แหละเครือข่ายกันทั้งนั้นนะฮะเรารักที่จะทำงานนี้ด้วยกันแล้วเราก็คุยกันแล้วเราก็อยากเล่นเพลงนั้นอยากเล่นเพลงนี้อยากโชว์เพลงนั้นอยากโชว์เพลงนี้เพื่อให้คอนเสิร์ตออกมาดีเพื่อตอบแทนน้ำจิตน้ำใจของทุกๆท่านนะครับ
ปีนี้เราต้องทำให้ดีที่สุดก่อนนะครับเนื่องจากว่าเราได้คอนเสิร์ตที่ดีที่สุดแล้วทำไมเราจะไม่จัดให้ดีที่สุดเลยนะครับและอย่างหนึ่งทุนการศึกษาครั้งนี้มันจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับซึ่งถามว่าอาจจะต้องจัดอีกไหมก็น่าจะต้องจัดนะ เพราะว่าถ้าเราทำแล้วมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับแล้วก็เพื่อนักศึกษาที่ขาดแคลนจริงๆนะครับผมมั่นใจนะครับว่างานนี้นักศึกษาจำนวนมากจะได้รับทุนจากการจัดงานครั้งนี้ ต้องเรียนครับเยอะมากแต่เราจำเป็นต้องมีการคัดเลือกครับว่านักศึกษาท่านใดที่มีความจำเป็นยิ่งยวดจริงๆนะครับที่จะมาเพราะว่าถ้าเราให้หมดทั้งหมดเราก็คงไม่ไหวนะครับเราก็คงจะต้องจัดให้นักศึกษาเนี่ยที่มีความต้องการจริงๆขาดแคลนจริงบางครั้งนะครับแม้กระทั่งนักศึกษาแพทย์ก็ต้องเรียนนะครับเขาก็ขอทุนมาเหมือนกันครับเราก็ต้องให้ไปเพราะว่าเขาต่อไปเขาจบแล้วเขาก็จะเป็นกำลังสำคัญที่ของประเทศชาติเรานะครับแล้วเราเองเราคิดว่าเงินพวกนี้ที่เราหาได้เนี่ย ปีที่แล้วเราก็ยังทำนะครับแต่เราทำเป็นมินิคอนเสิร์ตยังได้เงินไปแจกมอบให้นักศึกษาเยอะเลยครับปีที่แล้วแต่ปีนี้ เป็นปีใหญ่เราต้องทำคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตที่ดีที่สุดเล่นใหญ่เลยครับเล่นใหญ่ครับซึ่งเชื่อเลยนะครับว่าการจัดงานคอนเสิร์ตกลางกรุงนะครับที่เรามาจากพะเยานะครับกลางกรุงเราเชื่อว่าเรากล้าจัดและเราก็มั่นใจใน คอนเสิร์ตที่ดีที่สุดของเรานะครับ
แน่นอน ผมชอบคำนี้จังเลยครับเรามาจากพะเยาเนาะแล้วมาจัดกันกลางกรุงเลยอะกลางสยามเลยท่านประธาน <laughs> กล้าที่สุดแล้วมั่นใจที่สุดเมืองกรุงจะต้องรู้จักม.พะเยามหาวิทยาลัยที่อาจจะอยู่ไกลซะหน่อยแต่ว่าผลิตบุคลากรคุณภาพออกมารับใช้ประเทศชาติรับใช้ประชาชนทั้งนั้นเลยมาเป็นกว่า10 ปีแล้วนะครับคือพี่อยากให้คนมาดูเยอะๆเพราะว่าพวกเราตั้งใจท่านประธานตั้งใจมากทีมงาน ทางมหาวิทยาลัยตั้งใจที่สุดนักดนตรีตั้งใจมาก ศิลปินทุกคนพร้อมที่จะทำความถนัดของตัวเองสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดออกมาเพื่อตอบแทนน้ำใจของทุกๆคนถามว่าพี่เครียดไหมพี่ไม่เครียดหรอกแต่อยากให้คนมาดูเยอะๆนะพี่จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับและอยากจะเจอทุกคนวันงานนะครับ เพราะว่าห่างเหลือเกินเพราะฉันอยู่แสนไกล บอกตรงๆ หัวใจฉันยังหวั่น ก็ยังห่วงว่ารักจริงอาจจะแพ้ใกล้ชิดกัน อาจจะทำทุกอย่าง เปลี่ยนไป โอ้โห เดี๋ยวจะชวนท่านประธานร้องเพลงนี้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าอยากฟังเพลงเพราะๆและได้ทำบุญด้วย แฟนๆ ก็สามารถซื้อบัตรคอนเสิร์ต พี่ร้องเพื่อน้องได้เรียนได้แล้ววันนี้ที่ All Ticket Counter Service 7-Eleven ทุกสาขานะคะ และอย่าลืมนะคะกับสินค้าของเรา Brightening and Perfuming Shower ครีมอาบน้ำกลิ่นหอมๆถนอมผิวนุ่มยังมีอยู่นะคะ ในราคาน่ารักซื้อ 1 แถม 1 299 บาท สนใจโทรเลย 086-322-5113 หรือ inbox เข้ามาได้นะหนาวเลยจ้า เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะเพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการเราอีกสักครั้งนะคะ เจอกันได้ใหม่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ